สวัสดีครับ ผมหมวด KTM นะครับจากช่องมิตซูไทยแลนด์นะครับที่ปรึกษาการขายจากบริษัทกวงไข่มอเตอร์เซลนะครับสาขาบางนาตราดกม. 13 วันนี้ผมจะพาผู้ชมทุกท่านมายนโฉมเจ้ารถยนต์ Mitsubishi Xpander GT คันสีบรอนซ์เงินด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 863,000 บาท พร้อมกับโปรโมชั่นร้อนแรงมากๆในช่วงนี้นะครับผมได้จัดโปรโมชั่นแคมเปญนะครับฟรีค่าแรงเช็คระยะ ดอกเบี้ย 0% และฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งเต็มคันตามที่ เจ้ารถคันนี้ติดตั้งไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่านอกเหนือจากประกันภัยชั้น 1 ดอกเบี้ย 0% แล้วก็ฟรีเคมีภัณฑ์เช็คระยะ 5 ปีหรือ 10 ครั้งนะครับมีอะไรนอกเหนือจากตรงนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับไปกันครับ เรามาเริ่มจากด้านข้างของตัวรถกันก่อนนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับในเรื่องของการตกแต่งเนี่ยเราไม่ต้องใส่สีที่มันฉูดฉาดมากนะครับเราเน้นแต่งเรียบๆสไตล์สปอร์ตนะครับผมเราก็ติดตั้งเบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำให้กับลูกค้านะครับนี่ฮะตัวนี้นะครับเบ้ารองมือเปิดจะต้องเป็นสีดำนะครับสีโครเมียมจะไม่ match กับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับอันนี้ผมแนะนำนะฮะด้านบนนะครับจะเป็นกันสาดนะครับทั้งหมด4ชิ้นด้วยการติดตั้งให้กับลูกค้าไปอีกเช่นกันนะฮะ ครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มเราติดตั้งเป็น 60% รอบคันนะครับเป็นของ Ultimate นะฮะเป็นฟิล์ม เซรามิกนาโนนะครับผมนี่สวยงามนะครับในส่วนของตัวบานหน้าเต็มก็ 60% นะฮะ ฟิล์มนะครับ จะทึบนอกแต่ผู้โดยสารด้านในมองมาข้างนอกนะครับจะเห็นชัดนะครับจะโปร่งแสงนะครับผมแล้ว โอเคถัดลงมาด้านล่างนะครับเราติดตั้งสเกิร์ตให้กับลูกค้าสเกิร์ตตัวนี้นะครับสั่งตรงจากสำนักแต่ง Sport Rider M นะฮะปกติชุดแต่ง Sport Rider M จะมีขีดสีแดงคันนี้เอาขีดสีแดงออกเราจะไม่ติดตั้งนะครับเพราะว่าสีบรอนซ์เงินจะไม่ match กับสีแดงนั่นเองนะฮะโอเคครับด้านข้างประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะครับก็ติดตั้งสเกิร์ตอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสเกิร์ตของ Sport Rider M มีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับเป็นไฟเบรกนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกไฟทับทิมตัวนี้นะครับ จะสว่างขึ้นนะฮะแล้วก็ติดตั้งในส่วนของ เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้ด้วยนะครับนี่ฮะที่ผมชี้ให้ตัวนี้นะครับคือเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับ และ signature ของคันนี้นะครับก็คือประตูท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับประตูท้ายที่ผมติดตั้งให้กับลูกค้าไปเป็นประตูท้ายแบบพรีเมียมนะครับรับประกันคุณภาพ 2 ปีนะครับไม่ตัด warranty ของตัวรถนะครับผมวิธีเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการเปิดด้วยรีโมทนะครับกดแช่นะครับ1ครั้งนะครับประตูท้ายก็จะเปิดให้แบบนี้เลย นี่ กดด้วยรีโมทอย่างเดียวไม่พอนะฮะคันนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะด้วยหรือว่าระบบ click sensor นั่นเองผมก็ติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะครับโอเคนะฮะประตูท้ายเปิดออกมาปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันว่าผมแถมอะไรไปบ้างนะครับอันดับแรกเลยคือถาดท้ายรองสัมภาระนะครับภายในห้องโดยสารฮะ นี่นะครับรถ7ที่นั่งนะครับนั่งสบายมากๆนะครับภายในห้องโดยสารก็จะมีจอเพดานขนาด10 นิ้วและด้านหน้าก็จะมีหน้าจอ Android นะครับเป็นของ Sirocco ขนาด 9 นิ้วนะครับ รองรับแอปพลิเคชันได้ทุกรูปแบบกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคประมาณนี้ภายในห้องโดยสารนะครับวิธีปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับเหมือนเดิมนะฮะรีโมทนะครับกดตำแหน่งนี้นะฮะ นี่ฮะตำแหน่งปลดล็อกนะครับผม กดแช่1ครั้ง ประตูท้ายก็จะทำการปิดให้อัตโนมัติแบบนี้ครับผม นี่ โอเคนะครับภายนอกประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ารถกันบ้างดีกว่านะครับในส่วนของด้านหน้ารถจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาพูดถึงใน ส่วนของด้านหน้ารถนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับเพราะว่า Xpander Cross เนี่ยการดีไซน์นะครับจากโรงงานเนี่ยสวยมาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับหรือว่าชุดไฟหรี่ที่มันเป็น cluster light แบบ LED เป็นโดดเด่น มันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของตัวรถอยู่แล้วนะครับแต่อุปกรณ์ที่ผมติดตั้งให้กับลูกค้าไปคือโลโก้ Xpander ที่ฝากระโปรงนะครับตัวนี้เราก็ติดตั้งให้นะครับเพื่อความสวยงามและความโดดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับผมด้านล่างจะติดตั้งสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นชุด Sport Rider M นะฮะอย่างที่ผมอธิบายไปเลยนะครับจะมีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับปกติรุ่นนี้ตัว Sport Rider M เนี่ยจะมีขีดสีแดงนะครับเรา ไม่เอาขีดแดงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับสีแดงกับสีบรอนซ์เงินมันจะไม่ matching กันเราต้องแต่งให้ดูเรียบหรูดูแพงแบบนี้นะครับอ่าฮะคันนี้สวยมากๆนะครับสีบรอนซ์เงินแล้วก็ คันนี้ ยังติดตั้งหลอดไฟซีนอนนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างเวลาขับขี่ด้วยนะครับ เพราะว่า Xpander เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยสว่างไม่เพียงพอนะครับ คันนี้ก็เลย อัปเกรดในส่วนของตัวไฟหน้าขึ้นมา ให้มันดูดีขึ้น แล้วก็ดูปลอดภัยดูสว่างขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ในส่วนของด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่า มีอะไรบ้างไปกันครับ มาพูดถึงในตำแหน่งของห้องโดยสารนะครับ รถยนต์รุ่น Xpander เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านพร้อมระบบมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ ระบบการสตาร์ทก็จะเป็นระบบกดปุ่มสตาร์ทนะฮะแล้วก็ตำแหน่งนี้ที่เพิ่มเติมขึ้น แล้วก็ตำแหน่งนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านข้างปุ่มนี้ก็คือจะเป็นระบบ traction control นะครับเป็นระบบควบคุมการทรงตัวของรถนั่นเองนะฮะแล้วก็หน้าจอนะครับที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วที่ผม เปลี่ยนให้กับลูกค้าที่ผมแถมให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ เป็นของ c l o c o นะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะด้านบนนี่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะสัญลักษณ์ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือกล้องบันทึกหน้ารถที่ทำงานสะท้อน ตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ที่ทำงานสะท้อน ภาพมายัง จอหน้านะครับ กดตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนี่นะครับ กล้องก็จะบันทึกหน้ารถไปนะครับ แล้วก็จะทำงานอยู่เบื้องหลังของตัวหน้าจอที่ผมแถมให้นั่นเองนะครับ คุณสมบัติดีมากๆนะครับ แถมฟรีนะฮะไม่ได้คิดเงินเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือที่พักแขนตัวนี้สามารถ เลื่อนได้แล้วก็เปิดได้ด้วยนี่ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งจุด คือตัว USB Charger รุ่นนี้นะครับ Xpander จะไม่มีตัว USB ให้แต่จะมีช่องจ่ายไฟสำรองคือตัว Power Outlet นั่นเองมีให้ทั้งหมด 3 จุด ผมก็เลยติดตั้ง ตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้กับลูกค้านะครับ มีรูเสียบทั้งหมด 2 รูด้วยกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะ Xpander นะครับ ใต้แอร์ตัวนี้นี่ครับ ใต้แอร์ตัวนี้จะมี จอกลางหรือว่าจอเพดานให้กับลูกค้า แต่ตัวนี้นะครับ จอเพดานลูกค้าเลือกซื้อติดตั้งเพิ่มนะครับ ในราคา 5,000 บาทนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นแคมเปญคือ ฟรี แพ็กเกจค่าบำรุงรักษาให้กับลูกค้าไปนะครับ ในระยะ 5 ปีเนี่ยลูกค้าไม่ต้องควักเงินจ่ายค่า maintenance เลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่าเราฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ เราฟรีค่าน้ำมันเครื่องให้น้ำมันเกียร์ให้นะครับ เพียงลูกค้านำรถเข้ามาเช็คระยะนะครับ ในระยะเวลา 10 ครั้งหรือ 5 ปีเราฟรีให้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะฮะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโปรโมชั่นแคมเปญที่ผมเสนอให้เหมือนกับรถยนต์คันนี้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นนะครับ ลูกค้าสามารถ add ลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิปนี้มาสอบถามมาได้เลยนะครับ หรือว่าโทรสายตรงมาที่เบอร์ 084 581 6013 นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้ผมหมวด KTM ก็ขออนุญาตลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้าคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะรีวิวอะไรให้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ